สวัสดีครับ ว่างเว้นเนาะวันนี้มันหยุด แต่ผมจะพาไปหาวัตถุดิบนะ จะไป ล่ากุ้ง กุ้งแม่น้ำนะครับ ผมจะใช้ไอ้นี่ เดี๋ยวค่อยดูนะผมจะทำยังไงนะครับ แต่ผมขอยืมก่อน ยืมพัดลมแม่บ้านก่อน ไม่ใช้นะครับ เอาแค่ไอ้กากมันเนี่ยคอกมันเนี่ยก็พอละ โอเคเดี๋ยวผมถอดก่อน นะครับได้ละเอาประกบกันไว้อย่างเงี้ย อันนี้เราจะทำเป็นคอก เอาเดี๋ยวใช้ไม่ได้ ฮ่าฮ่าฮ่า นี่ ใส่เงี้ย เอาเดี๋ยวดิลืมช่องใส่นะ ออกมาก่อน นี่ ต้องถอดนี่ออกก่อนตรงนี้เป็นช่องดัก นี่เราทำเป็นในตัว เขาเรียกยังไงอะให้กุ้งมันเข้าไปอะแล้วให้มันออกไม่ได้อะ แล้วอันนี้ก็ปิดกันไว้อย่างนี้ แบบนี้เลย ตรงนี้ก็ล็อก ฝั่งนี้เราจะทำเป็นกลวยเข้าไปให้กุ้งมันเข้าส่วนด้านหลัง ปิด เดี๋ยวหาของมาปิดโอเคเดี๋ยวไปหาอุปกรณ์กัน นี่นะผมจะใส่ไว้ประมาณนี้ ตัดก่อน เราต้องหาวัตถุดิบยากหาของในบ้านนี่แหละนะครับนะ ตรงนี้มันแข็งนะครับ ได้ครับ ดูใกล้ เฉียงๆแบบนี้นะ ตรงนี้สำคัญนะครับถ้าทำไม่ดีกุ้งมันจะออกตรงนี้เด้อ เด้อพี่น้องเด้อ ก็หักมันเข้าไป เคยเห็นปากในตัว อะไรนะ ที่เขาใส่ปลา ข้องเหรอ กระชองหรืออะไรสักอย่างช่างมันเถอะ เดี๋ยวเวลา มันจะสวนขึ้นมันก็จะติด ตอนมันลงก็จะลงเบาๆอย่างเงี้ย สายช่างก็ต้อง cable tie แล้วครับผม พี่น้อง นี่ โอ้แค่นี้ก็ออกไม่ได้ละ อยู่ที่เหยื่อและวิธีดักมากกว่าหรอก ไง กลับด้านดิ นี่ จะลองดูกัน ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค เดี๋ยวปิดตรงนี้ก่อน นี่เอาอะไรปิดดี โอเค ได้แล้ว อันนี้คือด้านล่าง นี่คือด้านบน ประกอบเข้าไปอย่างนี้ ปอก นี่ เสร็จเรียบร้อย แค่นี้ เดี๋ยวพาไปทำเหยื่อ ไปหมักเหยื่อก่อน ไป ทุกคนไป นี่นะครับเหยื่อ เนื้อหมูหั่น ทีเด็ดอยู่ตรงนี้ กะปิ นี่นะครับใส่หน่อยเดียวให้มันเป็นกลิ่นก็พอให้มันเรียก กุ้งเข้ามา นี่คลุกอย่างนี้ คลุกไป พอเดี๋ยวลงน้ำมันก็แตกหากันเองอ่ะ นี่ แบบนี้ เสร็จแล้ว โอเคป้ายจะพาไปลงเหยื่อกัน นะครับมาถึงหมายแล้วนะครับหมายนี้ก็คือ ผมจะ มาอ่อยเอาไว้ก่อน นะถ้าไม่อ่อยไม่ได้กินนะครับ มาอ่อยไว้ก่อน มีเพื่อนด้วย สวัสดีเพื่อน มันนอนอยู่ตรงเนี้ย ดูธรรมชาติครับ เดี๋ยวถึงหมายถ่ายให้ดูอีกทีเด้อโอเคนะครับเพื่อน นี่นะครับผมมาถึงหมายผมแล้ว หมายที่ผมเอามาอ่อยไว้ผมก็จะเอาหมู แบบนี้แหละ นะครับมาอ่อยเอาไว้นะให้ดู นะครับทำเลมันต้องเป็นอย่างนี้นะ นี่นะ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะหากิ่งไม้ก่อน กิ่งไม้ อ่ะถือให้หน่อย กิ่งไม้เอากิ่งให้นี่แล้วกัน กิ่งไม้อะไรก็ได้นะครับกิ่งไม้สดเนี่ย เอาไปคลุมไอ้ กับดักเราอะ เอาสัก 3-4 กิ่งก็พอ แต่เอาอีกอันนึง อึ๊บ นี่ผมได้ละ ต้องบอกก่อนนะครับสูตรนี้คือตกทอดมาจากรุ่นคุณปู่เลยนะครับ ที่พาผมทำมาอย่างเงี้ย รับรองครับได้ตลอด อ่ะถือให้หน่อย ไปเพื่อนไป น้ำต้องท่วมไอ้อันนี้นะ ท่วมข้างบนนะครับ เราต้องลงมาลึกหน่อย นี่น้ำต้องประมาณนี้ ดูเข่าผม นี่ประมาณนี้ แล้วใส่นี่ก่อน ถอยกว้างๆก็ได้นะตากล้องเพื่อนๆเขาจะได้เห็นแบบ วิธีใส่ให้มัน กว้างๆ เอา อันนี้นะใส่เข้าไปข้างในนะครับ อย่าให้มันคว่ำนะ ถ้าคว่ำแล้วมันออกมาข้างนอกอ่ะก็คือจบเลย กุ้งเขาก็จะมากินอยู่ข้างนอกนะครับ ห้ามให้มันคว่ำนะ แล้วอีกอย่างก็คือ อากาศอะต้องเย็นนะถ้าแดดร้อนๆอะ กุ้งมันจะไม่กินนะครับ อากาศต้องเย็นหรือว่าฝนตกฝนลินอย่างเงี้ยได้ นี่อย่างเงี้ย แบบนี้นะ วางลงไปเลยครับใต้หญ้าเนี่ย นี่ มาเข้ามาดูใกล้ๆทีนี้ เนี่ยเอาหญ้าทับไว้อย่างเงี้ยครับ เสร็จปุ๊บ ใบไม้ทับทำไมเหรอ ทับให้กุ้งมันเดินขึ้นข้างบนครับ นี่ ยัดไปอย่างเงี้ย แค่นี้ เดี๋ยว อะไรนะ เดี๋ยวประมาณ เราต้องใช้เวลาครับ ก็ ตอนนี้ก็บ่ายๆใช่ไหม ก็ต้องคืนนึง พรุ่งนี้เย็นผมจะ มากู้มันนะครับนะ ก็คือเขาจะมีทั้งอาหารแล้วก็น้ำอยู่ด้วยนะ โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมพามา อะไรนะมาดูกุ้ง ดูดิครับความอุดมสมบูรณ์ หอยยังได้เอา โยนไว้ก่อน โอเคครับ เดี๋ยวจะให้ดูธรรมชาติรอบๆนะ โอเคครับถึงเวลามาเก็บ กับดักกุ้งของเราแล้วนะครับนะ ก็เดี๋ยวไปดูนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ไปครับไป เดี๋ยวใกล้จะถึงหมายแล้วครับ บรรยากาศดีอยู่นะ วันนี้ก็คือที่ผมมาเก็บเร็วก็คือ ยังไงนะ กลัวมันร้อนครับกลัวแดดมันออกมันร้อนนะแล้วมันจะทำให้กุ้งเราตายนะครับ โอเคครับ นะครับหมายเมื่อวานเห็นไหม ไปเราพาไปดูกัน ตักของเร็ว ได้ไหมนี่ เอา เราไปดูกัน เฮ้ย โอ้เต็มเลย เป็นไง
อืมเฮ้ยนั่นน่ะ
เจอสูตร
ยังไม่ตายครับนั่นน่ะ
เฮ้ย
ไม่
กุ้งกัดเนี่ย เป็นไง ดูครับดูข้างในดูข้างใน นะ มาพาเทให้ดู ตามมา เดี๋ยวรอนี่ก็ได้เดี๋ยวไปเอาของก่อน เอาดิ อุ้ย เป็นไงล่ะทุกคน ดูนะดูนะ เฮีย ว้าว กุ้งทั้งนั้น เฮ้ย โอเคครับวันนี้ เดี๋ยวจะพาไปทำอาหารตอนเย็นนะ เดี๋ยวเย็นนี้เจอกันโอเคครับ น้ำจิ้มพริกแห้ง โอเคอยู่เด้ อ๋อ ทำไมตัวมันเท่ากันจังอ่ะอันนี้กุ้งอะไรเนี่ย
กุ้งตลาดครับ
เอา โลเท่าไหร่
200ครับ
เอาไม่ได้ใช่ไม่ได้ไปดักมันเหรอ
ไม่ครับ
อ้าวแล้วถ่ายอะไรเยอะแยะเนี่ย เออเอาช่างมันช่างมันมากินมากิน